สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 244 นะคะ วันนี้มีพระให้รับชมทั้งหมด 30 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปรับชมพระรายการที่ 1 นะคะ พระรายการที่ 1 นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ ไม่ทราบที่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่1นะจ๊ะจะเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ จะเป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่2นะคะเป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อคันธราชนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่3นะคะเป็นเหรียญหล่อคันธราชนะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะเป็น เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่ 4 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ จะเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อช่วงนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่9นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่10นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะจะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่11นะคะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะ จะไปรายการที่12นะคะเป็นพระสมเด็จ วัดเกตพิมพ์เข่าบวมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่12นะคะเป็นพระสมเด็จ วัดเกตพิมพ์เข่าบวมนะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่13นะคะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะจะเป็น รูปหล่อนะคะโบราณหลวงปู่ สุนะคะวัดโพไซทองนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่14นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุ วัดโพไซทองนะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่15นะคะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่16นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปนะคะรายการที่17นะคะจะเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่17นะคะเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ จะไปรายการที่18นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่19นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะจะเป็นจอบหลวงพ่อเพชรนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่20นะคะเป็นจอบหลวงพ่อเพชรนะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะเป็น เหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณพ่อไปนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่22นะคะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะพระรายการที่23นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 24 นะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 25 นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่ 25 นะคะจะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะจะเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 26 นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ จะเป็นพระสมเด็จกุบางขุนพรหมนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 27 นะคะเป็นพระสมเด็จกุบางขุนพรหมนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 28 นะคะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะจ๊ะ โอเคนะคะ กับรายการที่ 29 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหลังคอกหมูนะคะ โอเคนะ กับพระรายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหลังคอกหมูนะคะ พระก็รับชมทั้งหมด 30 รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 244 จ้า